สบายดีพี่น้องทางสปปลาวแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนี่เอามาโชว์เอามาโชว์มื้อนี้สิถักสร้อยแบบหาหาห่วงใส่พระหาองค์ให้เพื่อนๆเบิ่ง เพื่อเพื่อนๆอยากไปถักใส่เองครับ ถักแบบนี้เบิ่งแล้วมันก็บ่ได้งามมากมายแต่ว่ามันแข็งแรงเด้อพี่น้อง มันแข็งแรงมากเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบห้อยวัตถุมงคลหลายๆองค์นี่นี่ครับ ห้าองค์หรือว่าสิเพิ่มเป็นเจ็ดองค์ก็แล้วแต่ครับมื้อนี้กติมา บอกวิธี เฮ็ดครับง่ายๆครับเพื่อนๆมันบ่ต้องยุ่งยากบ่ต้องถักหลายอย่างหลายแนวดอกนี่ครับใส่เชือกล่มเฮ็ดแข็งแรงคือหยังเด้ครับนี่รุ่นนี้ คือว่าความทนทานแล้วก็ห้อยพระได้หลายองค์พร้อมครับ หรือว่าอยากใส่เป็นสิบองค์ก็แล้วแต่แต่ว่ามื้อนี้ที่ถักให้เบิ่งนี่คือ จำนวนห้าองค์นะครับนี่เห็นบ่ ที่ผมห้อยๆนี่เห็นบ่นั่นเห็นบ่แข็งแรงครับมันแข็งแรง ดีกว่า สอยเลดด้วยซ้ำไปครับแล้วก็บ่หนักมากมายเด้อครับเด้อ เอามาเตรียมโตกันเลยบาทนี่นี่เอาเชือกล่ม เชือกล่มแล้วแต่เพื่อนๆผมก็สิใส่เชือกล่มใหญ่ในจักหน่อยครับแบบกลางๆล่ะแบบกลางๆความยาวกะยาวแน่จักหน่อยนี่นี่นี่เอ้ยเอาเลยไปอีกก็ได้ดอกประมาณ ประมาณไหนล่ะดีนี่ครับประมาณยี่สิบ ห้าก็แล้วกันสั่นหลายมันก็สิบ่สมดุลไหมพี่น้อง เอาตัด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 แล้วก็ไฟแช็กลนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รวดเร็วฟ้าวฝั่งครับ เฮ็ดใส่เองได้เด้อพี่น้องหรือว่าสิเฮ็ดขายก็ได้ครับเป็นวิธีง่ายๆเขาอยากบางคนเพิ่นมักอัน ห้อยพระหลายๆองค์ไหมพี่น้องนี่เหมาะเลยเฮ็ดใส่เองแบบ แน่นหนาเด้แบบนี้บ่แม่นว่าสิขาดง่ายเด้ รับประกันความแน่นหนา เฮ็ดได้เร็วก็จริงแต่ว่าบ่แม่นว่า อ่อนแอเด้ สำหรับเหมาะสิใส่พระองค์ ใหญ่ๆก็ได้นะนี่นี่เห็นบ่ล่นไฟแล้วบาดนี่ หลังจากล่นไฟติดกันแล้วนี่เชือกล่มแน่นครับ แล้วก็สิมาใส่ห่วง ใส่ห่วงตรงจุดกึ่งกลางครับห่วงผมก็สิใส่หม่องนี้แหละครับพี่น้องนี่ ใส่หม่องไอ้ที่เฮาต่อนี่ล่ะเพื่อหยังเพื่อเฮาสิได้มาถักทับ แล้วมันสิบ่ได้เห็นห้อยต่อนี่ครับเฮาก็มาห้อยตัวห่วงไว้ครับบาดนี้ เฮาสิเฮ็ดจักห่วงเฮาก็ห้อยไว้ห้าห่วงสิบห่วงเจ็ดห่วง นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะครับโอ้อัน เฮ็ดไอ้ห่วงพระนี่เพิ่นสิใส่อยู่ประมาณ หนึ่งห่วงสามห่วงห้าห่วงเจ็ดห่วงแล้วก็เก้าห่วง ประมาณนี้แหละเพิ่นสิบ่ใส่เป็นคู่ ว่าคนโบราณเพิ่นถือเนาะ นี่ครับปฏิห้อยธรรมดาพี่น้องห้อยบ่อยมันเห็น บ่อยมันเห็นเลดตัวนี้ครับนี่ ห้อยเสือกเข้าไปครับ ค่อยๆร้อยให้มันบังมันจะได้เป็น เนื้อครับ ห้อยไว้อันเขาสิเฮ็ดเจ้าองค์ก็ห้อยไว้นี่ผมห้อยไป หาอันครับ หาห่วงหาห่วง นี่เห็นบ่ห้อยไว้ห้อยไว้เลยห้อยเตรียมไว้ทั้งหาอันละ มันตั้งสิสะดวกสบายครับเวลาเขาเฮ็ด เทียเดียวไปเลยจบ นั่นพี่น้องแจ๋วบ่ ร้อยไปเลยร้อยไปเลยนี่ นี่ แล้วกะมาหาจุดกึ่งกลางตรงที่เรามีรอยต่อ เพื่อ จะได้ถักทับไปเลยนี่มองนี่ เวลานะเขาถักทับมันก็สิบ่เห็นห้อยต่อห้อยต่อกับสิแน่นสิหนาเข้าไปอีกพี่น้อง นี่มุเจ้าอยากได้หลายๆองค์ก็ใส่เข้าไปเลยใส่หลายก็นี่ก็ได้เฮ็ดสูตรเดียวกันนี่แหละ ลองแน่นหนาครับ แข็งแรงครับแข็งแรงครับ รุ่นนี้คือรับน้ำหนักได้ดีครับนี่ครับ แล้วเราก็มาถักครับ นี่ครับ ผมมัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วมัดทุกจุดนี่เห็นบ่นี่ตัวนี้ผมก็จิไล่เข้าไปนี่ตัวที่สองก็เว้นระยะห่างมัน เว้นระยะห่างให้มันพอดีนะพี่น้อง ว่าเวลาเขาห้อยพระแล้วมันสิอยู่ระดับใดระดับใดเขาก็ต้องกาเบิ่งนี่ครับเห็นบ่ สิเป็นคนละระดับนี่นี่ นี่ เขาก็ตัดแล้วก็ไฟแช็กล้นนี่นี่นี่ นี่ระยะห่างมันจะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ทีหลายก็มันไปพระเขาสิไปส้นกันไหมเขาก็ต้องกะระยะก่อนเห็นบ่นั่น ไล่ไปบาดนี้ ทางนี้ก็เฮ็ดคือกันไล่ไปให้มันครบหาหาห่วงครับ หาห่วงหรือพี่พี่น้องอยากได้ห่วงหลายก็นั่นก็ไล่ไป แต่ว่าหัน หลายห่วงเขาก็ต้องเฮ็ดยาวเพิ่มอีกเพื่อให้มันสมดุลกันนี่ครับเห็นบ่ นี่เห็นบ่ระยะห่างนี่ครับระยะห่างนี่ ผมก็สิทักตัวกลางก่อนอันดับแรกครับมาขึงทักตัวกลางเพื่อหา หาจุดกึ่งกลางก่อนอันดับแรกครับทักตัวกลางก่อนพี่น้อง ทัก ห่วงตัวกลางก่อนนะเพื่อจะได้หาจุดว่าให้มันซ้ำกันนะ นี่ครับก็สิมาคล้องแล้วก็สิทักทำการทักได้บาท นี่สิเอาสีแดงกับสีดำ พี่น้องเสียวดำล้วนๆก็ได้เด้อนี่ก็ขึงให้ตึงครับขึงให้ตึงแบบนี้ครับนี่ มัดใส่กับหยังก็ได้ครับเฮาสิได้มาถักตัวกลางก่อนอันดับแรก ถักตัวกึ่งกลางขนาดกลางก่อนแล้วก็มาไล่ข้างๆ ทีละอันครับ นี่ถักตัวให้มันกึ่งกลางก่อนอันดับแรก วิธีถักกาบ่ยากครับใส่ มื้อนี้ใช้เชือกเทียนสองสีครับสีดำกับสีแดงนี่ครับเอาก็มัดจังซี่ครับพี่น้อง ถักลายกลมธรรมดาล่ะ นี่ มัดให้เรียบร้อย นี่ เชือกก็บ่ต้องยาวดอกเพราะเอาเฮาสิถักบ่หลายครับถักแค่หุ้มห่วงให้มันอยู่ครับ ให้มันแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อสำคัญเด้อหม่องนี้สั่นพระโลนเสียเด้ นี่สอดเข้าไปจังซี่เฮาก็คอยถักไป เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ สอดเข้าไปคอยเฮ็ดไปให้มันแน่น ใจเย็นๆนี่ เห็นบ่ นี่ ถักไปก่อนครับเดี๋ยวจังสอดเข้าไปในห่วงครับผม ตอนนี้ให้มันถึงจุดก่อนนี่ ปึ๊บนี่ครับสอดเข้าไปเลยบาดพี่น้องนี่สอดเข้าไป สอดเข้าไปในห่วงเพื่อให้มันล็อกห่วงให้อยู่ครับมันสิได้แข็งแรงนะพี่น้อง จะได้มีความแข็งแรงเห็นบ่ นี่ หัดดึงไว้เลยมัดไปเลยพูนะแน่นอิงติงอยู่บัดนั่นเห็นบ่ มัดไปแล้วบัดก็สีดำสอดเข้าคือกันแล้วครับแล้วก็มัดไป แล้วก็สอดเข้าไปในห่วงอีกพี่น้อง สอดเข้าไปอีก จนกลัวมันสิไปหอดพุ่นแล้วเขาจังถักข้ามไปมันจังสิแน่นครับ เพื่อให้ห่วงมันแน่นเด้อพี่น้อง ให้ห่วงแบบใส่ทนเลยล่ะบอกง่ายๆนี่ ถ้าเขาบ่ล็อกไปจังซี่มันบ่ทนครับก็สิหลุดนี่ เห็นบ่ถักไว้แน่นหนาเลยบาดเห็นบ่ หลังจากนั้นก็ถักขวมไปเลยถักขวมไปธรรมดานี่ครับ หัดเข้าไปเลยเห็นบ่แข็งแรงเนี่ยพี่น้องแข็งแรง หลังจากเขามัดมันไว้แล้ว นั่น ไปเลยบาดครับให้ได้ขนาดเท่ากันแล้วก็สิตัด แล้วทุกห่วงก็ต้องถักแบบนี้เหมือนกันครับ เอาให้มันเน้นความแข็งแรงครับเน้นความแข็งแรงความทนทาน เพราะว่าเฮา มูลค่าสร้อยมันอาจสิบ่แพงแต่ว่าวัตถุมงคลเฮาบางเทีเซามาแพงๆโลนหายก็เสียหายได้พี่น้องเสียดายเนาะ สร้อยหายบ่ปานใดได้วัตถุมงคลเฮาหายนี่โอ้ลูกค้าเขาอยากนำขาถิ่มหมด <laughs> นี่ครับ ลูกค้านำหาเจ้าของสร้อยเด้ถักบ่ดี <laughs> นั่นนี่เนาะ ดึงให้แน่นอึ๊บนี่โอ้พอดีละมั้งนี่ อีกจักอันได้บ่นี่ เรืองามพอดีละมั้งนี่ อีกจักอันบ่ โอ้เนี่ยยากเว้ย เฮ็ดเสือกสั่นโพดบ่ เอาเอาขนาดนี้ก็พอดีกันอยู่ดอกนั่นนี่ครับพี่น้อง นั่น นี่เห็นบ่ เบิ่งความแข็งแรงก่อนดีดึงให้เบิ่งนั่นเห็นบ่ รับน้ำหนักเป๊ะเลย ล็อกดีครับ ใส่ทนเถอะได้พี่น้องนี่เฮาก็มาเบิ่งพี่น้องบาดว่าห่วงเฮาที่เฮ็ดไว้มันขยับเขยื้อนบ่ บางครั้งเฮาไปจับไปหยังมันอาจติเคลื่อนเฮาก็มาปรับเบิ่งก่อนที่ถักเด้อพี่น้องเด้อ ต้องตรวจเบิ่งให้มันเรียบร้อยก่อนว่ามันถักไปแล้วมันแก้ไขยากเด้พี่น้องมันดึงบ่ไปนี่เห็นบ่ บางหันมันอาจสิเลื่อนน้อยนึงเฮาก็ มาจับใส่กันจังซี่ล่ะครับ ล็อกใส่กันให้เรียบร้อยเห็นบ่ นั่น ไล่ไปเลยบาดนี้ถักคือกันเด้อพี่น้องถักคือกันถักลัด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 ไว้ ก็ถือว่าซ้ำนี่ก็แล้วแล้วมันก็แข็งแรงทนทานครับนี่เฮาก็ถักไล่ไป เบิ่งดีๆตอนถักให้มันซ้ำกันถ้าก่อนมั่นใจแล้วก็ถักไปถักไป ต้องได้ขนาดออกมาแล้วก็ต้องเท่ากันนะครับว่ามันเบี้ยวบิดอยู่ข้างนึงมันติดศิลปะโพดนั่นเห็นบ่ นี่ซ้ำกันแล้วก็ ทำการถักก็เป็นอันว่า เสร็จสำหรับสร้อยที่เราจะเอามาห้อยวัตถุมงคลห้าองค์นะครับนี่เห็นบอแล้ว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 พี่น้องเห็นบอทนเนี่ยดึงให้เบิงทนทานแข็งแรง ทนทานแข็งแรงนี่บ่มีห้อยต่อเพราะว่าห้อยต่อเข้ามาถักทับแล้วเบิ่งออกมาแล้วก็สิเป็นงานแบบว่า ใช้ทนทานใช้ดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีพระหลายๆองค์เพื่อจะแขวนพร้อมๆกันอาจจะเป็น เก้าองค์เจ็ดองค์สินะเขาก็ถักเพิ่มขึ้นไปอีกนี่ต่อไปอีกก็ได้พี่น้องบางคนก็สิมีตะกรุดอยู่ด้านหลังเขาก็ไปถักเพิ่มอีกแบบเดียวกันนี่แหละสูตรเดียวกัน ครับผม นี่ผมห้อยเบิ้ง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 แข็งแรงบ่พุ่นน่ะ นี่หาองค์เด้นี่หาองค์ เห็นบ่บาดนี่ นั่นมันติดอยู่พอดีเลยพี่น้องอ่ะมันติดอยู่พอดีเลยสันเขาเว้นระยะห่างมันถือ สันเขาไปติดกันหลายบ่ได้เด้พระกระทบกันป้งเป้งป้งเป้ง เว้นระยะห่างให้มันถือรับรองออกมากอ่ะสวยงามครับนี่พี่น้องเบิ่งเอา ไปไปลองพากันเฮ็ดเบิ่ง อันเขาไปซื้อสร้อยแบบสแตนเลสแบบหลายๆห่วงนี่ก็ราคาบ่แม่นน้อยๆบาทเด้อสิบอกให้ แพงอยู่เด้ อันนี้เขามาเฮ็ดเองใส่เองแล้วก็มั่นใจความทนทานความแข็งแรง นี่ครับ อันผู้ใดอันขี้ข้านเฮ็ดก็สั่งมาได้ <laughs> สั่งผมมาได้ครับเพจ ราคาส่งอยู่นะครับ สั่งมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงเดียว ห้าห่วงสามห่วงเจ็ดห่วงเก้าห่วงเนาะเพื่อสิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละครับเก้าห่วง มื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับ ไปเฮ็ดเบิงขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
Show you off in Lambos out on Collins. I be.